สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ หนึ่งศูนย์สอง นะคะพี่ๆขาประจำเช้าวันอาทิตย์นะคะ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ หนึ่งชุดนะคะพี่ๆขาเช้านี้ ยี่สิบสอง รายการ มีรายการพิเศษ สอง องค์ค่ะวันนี้ หนึ่งถึงยี่สิบ เปิดรายการละ สามร้อย บาททุกองค์ สอง องค์ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์ แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ฝากพี่ๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นนะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ ด้านหลังเป็นสมเด็จแบบนี้ ปีพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะ มาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่สองเป็นพระกิ่งวัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ เขาตะเขาเพชรบุรี สิบสี่ สิงหาสองห้าหนึ่งหกนะคะ นี่ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ สาม เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ หลังยันห้านะคะ รายการที่สี่เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้ค่ะ ถักเชือกด้านในด้วยนะ ลงรักด้วย เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ ต่อโค้ดศาลานะคะ แล้วก็โค้ดสองจุด เป็นเนื้อนาคนะคะพี่ๆขา ที่ระลึกฉลองพุทธกาลสองพันห้าร้อยค่ะ หลังยันแบบนี้นะ พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเลี่ยมกรอบเงินลงยาแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลย หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่หกเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ เป็นบุเงินนะคะ หลังยันนูนแบบนี้ค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรลงยาค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ลงยานะคะ หลังมีอักขระแบบนี้นะ รายการที่แปดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยา มียันนะคะด้านบน เป็นเหรียญโล่ ด้านหลังก็จะมีเป็นรอยจานนะคะ รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานค่ะ ปิดคู่ห้าร้อยบาทได้เลยนะคะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุน หลังยันนะคะ สวยนะคะ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สิบเอ็ดเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกค่ะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังมีเสือ มีเขียนว่าวัดบางพระนะคะ แล้วก็พศสองห้าหนึ่งเก้า มียันด้วยนะ สิบสองค่ะ เป็นรูปหล่อ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะ พลาสติกตรงนี้แตกแต่ไม่มีปัญหาใดๆนะพี่องค์พระด้านในสวยสมบูรณ์ค่ะ คุณลุงเก็บไว้นานจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อทรัพย์วัดปรักแรดค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะ อำเภอบางละกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สิบสี่ค่ะ เป็นรูปปั๊ม รูปเหมือนปั๊มพิเศษหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ มาพร้อมกล่องนะคะนี่ มาสองรายการแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องรพีให้ดูทีละองค์นะคะ เป็นกระไหล่ทอง หลวงพ่อคูณนะคะ มียันตรงอก ด้านหลัง มียันแบบนี้นะคะ นี่มีคำว่าคูณนะคะ แล้วก็มี โค้ดหมายเลขหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะคะ สวยเลย อีกองค์นะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหลังมีอักขระ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ เป็นเบี้ยแก้พญาเต่าของหลวงปู่บุญค่ะ ลงรักถักเชือกนะคะ องค์นี้มีพี่ๆสั่งน้องรพีมานะคะ พี่ๆขานี่น้องรพีลงให้ชมแล้วนะคะ ถ้าชอบปิดได้เลยนะคะ พี่ๆขาอุดกิ่งด้วยนะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สิบหก หลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณค่ะ มาพร้อมกล่องนะ มียันตรงอกค่ะ มีโค้ด เงินแล้วก็ปีสามสี่นะคะ แล้วก็สิบเจ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นพิมพ์นิยมองค์นี้ ปิดทองแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบแปด เป็นหลวงปู่มหาศิลาค่ะ มียันด้วยนะ เป็นกระไหล่ทอง ด้านหลัง มีต่อโค้ดด้วยนะคะ มาพร้อมกรอบเงินฝังเพชรค่ะ สิบเก้า เป็นเตารีดค่ะ หลวงปู่ทวด ปีศูนย์ห้า ยี่สิบค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดสองหน้า ข้างๆจะเป็นลายเชือกนะคะ นี่ แล้วก็มีห่วงด้านบน หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ น้องรพีได้รายการพิเศษมาหนึ่งอ่าสองรายการค่ะ มาบ้านเดียวกันนะคะพี่ขา ได้มาเช้านี้เลย องค์นี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะ ที่ระลึกสร้างหอฉันและฉลองอายุครบแปดรอบอ่าเก้าสิบหกปี ปีหนึ่งแปดของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญ ลงยาแบบนี้ค่ะ เป็นหน้ากากทองลงยาต่อโค้ดนะคะ หลังมีอักขระมียันค่ะ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สองห้าหนึ่งแปด ค่ะ หน้ากากทองต่อโค้ดนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกล่องนะ เปิดให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มาต่อที่ยี่สิบสองเป็นอ่า ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะ น้องระพีให้ดูด้านในค่ะ ต่อโค้ดศาลาซ้ายขวา แล้วก็จะมีเป็นโค้ดสี่จุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ ตรงนี้จะเขียนว่ากรรมการ จะเป็นโค้ดเขียนว่ากรรมการนะคะ แล้วก็ด้านหลัง หลวงปู่ทิมอิสริโก มีอักขระมียันวัดบ้านไร่อ่าวัดละหารไร่นะคะ นี่ตรงนี้ก็มีกรรมการด้วย กรรมการซ้ายขวานะคะ เป็นโค้ดกรรมการแล้วก็ใต้ฐานด้วย อ่าองค์นี้น้องระพี่เปิดให้พี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทเช่นกันเลยจ้ะพี่จ๋า นี่ มาบ้านเดียวกันนะ น้องระพีแจ้งไว้ก่อน เผื่อพี่ๆชอบปิดคู่ได้เลยจ้ะพี่จ๋า โอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ